สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาคำนวณศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขของวันที่1พฤศจิกาเนาะว่าในช่วงเวลา 3:50 เนี่ย จากสถิติแล้วเลขที่หวยจะออกมีเลขไหนบ้างเนาะแล้วทุกคนลอง ดูนะคะว่าจะพอได้ไหมจะเข้าไหมหรือคนไหนมีเลขอยู่แล้วลองไปบวกลบคูณหารดูว่าจับคู่กันดูเนาะว่าจะโอเคไหมเดี๋ยวอาจารย์จะลองคำนวณให้ดูเนาะ โอเคค่ะ ง่วงนอนไปนอนไป เดี๋ยวอาจารย์จะ พูดถึงให้ฟังเนาะ <coughs> ในวันที่1เนี่ยอาจารย์จะ ให้2เด่น เนาะ2เด่น เพราะว่า2จะย้าย เดี๋ยวอาจารย์จะ โอเค เด่น 2 9 ไปไหนไปไหน สี่ ก็จะมีเลข ที่ตัดทิ้งเนาะก็จะมี02 8 โอเค วันที่1เนาะ อาจารย์จะให้2เด่น เพราะว่า2เนี่ยเขามีตำแหน่ง เนาะ2เขามีตำแหน่ง แล้วบางคนว่าทำไมมันมี4เยอะ เพราะว่า ช่วง เดี๋ยว ดาว เนาะ ฉันขอดูแป๊บหนึ่ง โอเค ช่วงประมาณบ่ายสามเนาะ ช่วงประมาณบ่ายสามกว่าบอกว่าดาวพุธจะเดินย้ายราศีมาอยู่ราศีนี้ มันก็จะมีอิทธิพลที่ว่าจะ4อาจจะต้องมา งวดนี้นะคะ อาจจะมีเบิ้ล เนาะ เขียนว่า โอเค อันนี้นะคะ เพราะว่าถามว่าทำไมต้องระวังเบิ้ล เพราะว่าเขาจะเข้าตีโกนี่ มีโอกาส ที่เลขจะมาเบิ้ลเนาะ โอเค สำหรับหวยวันที่1เนาะ จากที่อาจารย์วิเคราะห์ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ส่วนเลขนี้คือ อาจารย์ตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็จะมีคนมาถามว่าเลขตัดทิ้งมีเลขอันไหนบ้างเนาะ แต่อันนี้คือชุดเด่นเนาะ ชุดเด่น ประมาณนั้น โอเค น้องเงิน มาดูสิ ว่ามันโอเคไหมเนี่ย ดูสิ ดูสิ โอเคไหม เป็นไงมั่ง อันไหนเดี๋ยวเขาไม่เห็น เอาลงมาดูนี่ ไหนตัวไหน ดูสิ ดูดิ โอเคเนาะ โอเคค่ะงั้นเนาะทุกคนแคปหน้าจอไว้นะคะน้องเงินปัง ประมาณนั้น ลองดูนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ถูกไหม จะมีถูกไหม ฮะ มีถูกไหม มีไหมเนี่ย ดู มีเปล่า มีไหมคะ หืม โอเคค่ะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับ เลขที่อาจารย์คำนวณ ถ้าผิดพลาดประการใดเนาะอาจารย์ต้องขอโทษนะตรงนี้เนาะเพราะว่าอาจารย์ พยายามที่จะคำนวณให้ได้ใกล้เคียงที่สุดเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เคยติดตามอาจารย์ในเพจหวยน่ะก็จะรู้ว่าอาจารย์จะให้หวยประมาณแนวไหนหรือให้เลขประมาณแนวไหนนะคะ แต่อาจารย์จะบอกเลยนะว่า ถ้าดวงเราถูกน้อยอย่าซื้อเยอะ ถ้าเราซื้อเยอะมันจะทำให้เราไม่ถูก เนาะแล้วเรื่องการทำบุญให้สังเกตเลยว่าถ้าช่วงไหนเราไม่ได้ทำบุญเลยอย่าพยายามอย่าซื้อ เพราะช่วงนั้นเราจะไม่ได้ถูกหวยเลย ประมาณนี้คือให้เราพยายามคิดว่า ถ้าเราจะเขาเรียกว่า เราขอเงินเทวดาดีกว่า ถ้าเราไม่ทำบุญหรือว่าเราไม่สะสมบุญกับเทวดาเนี่ยเทวดาก็ไม่ให้เรา เขาเรียกว่าเงินเทวดา เราทำบุญทุกวันทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย พอถึงเวลาเราเดือดร้อนเราขอเทวดาว่า ขอให้ลูกถูกนะ ลูกมีความจำเป็น ลูกก็ถูกอะไรประมาณนั้นเนาะโอเค งั้นขอฝากไว้นะคะสำหรับ การคำนวณศาสตร์ตัวเลขของอาจารย์เนาะ ถ้า ผิดพลาดประการใดอาจารย์ต้องขอโทษ ทุกคนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ